สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาพบกับเพียงเพียรอีกแล้วจ้า ในเพียรชาแนลเนาะในช่องเพียรชาแนลเนาะพี่น้อง ก็มาสรุปสรุปผลของแนวทางฮานอยนะคะฮานอยสามนอยเนาะพี่น้องเนาะ มาสรุปสรุปผลของวันที่สิบหกเดือนสอง หกสี่ก่อนนะคะ พี่น้องเนาะ แนวทางฮานอยนะคะสามนอยเนาะเพียรก็ เน้นย้ำเนาะพี่น้องเนาะว่า เด่นเด่นสี่เด่นห้านะคะ พี่น้องตัวเด่นจะอยู่ตรงกลางเนาะ ถ้าพี่น้อง ไม่เชื่อก็พี่น้องก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้นะคะ ของลงวันที่สิบหกเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องก็สามารถที่จะย้อนกลับไปดูได้นะคะ เพียรก็ไม่ได้เมคนะคะ ไม่ได้เมคเอามาเขียนขึ้นใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ย้อนกลับไปดูได้นะคะ เพียรก็ให้เด่นสี่กับเด่นห้าเนาะเพียรก็บอกแล้วว่า เอ่อ แนวทางนี้อาจจะมาเบิ้ลก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ก่อนที่จะไปรับชมผลสรุปของฮานอยนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปในการแจ้งเตือนนะคะ แต่สำหรับพี่น้องที่ไม่ชื่นชอบไม่ชื่นชอบในแนวทางนี้ก็ เลื่อนผ่านได้นะคะ ไม่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ ก็มาสรุปผลกันนะคะ เด่นสี่เด่นห้าเนาะพี่น้องเนาะ แนวทางของ ของพิเศษเนาะ พิเศษของแนวทางของพิเศษของฮานอยเนาะก็ออกห้าเจ็ดห้าเจ็ดหกนะคะ เจ็ดห้าก็มาเต็มๆนะคะเจ็ดห้าเนาะ มาเต็มๆเลยนะคะ พี่น้องเจ็ดห้าเนาะ เจ็ดห้าถ้าเจาะไปอีกนิดนึงก็เข้าถึงเจ็ดหกนะคะสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะ ถ้าวิ่ง ถ้า ถ้าพี่น้องวิ่งวิ่งรูดนะคะ ก็อาจจะเข้าทั้งทั้งบนทั้งล่างเนาะในแนวทางปกติเนาะไอแนวทางพิเศษเนาะ มาดูปกติกันนะคะ ปกติเจาะไม่ถึงนะคะ พี่น้อง ศูนย์สาม ห้าศูนย์สามนะคะศูนย์สามก็เจาะกระโดดข้ามไปเนาะพี่น้องเนาะดูดูพี่น้องดู เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าสายวิ่งสายรูดก็อาจจะเข้าหมดเลยนะคะ เนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ ห้าแปดเหมือนกันนะคะจ่อมาเคียมห้าเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ตัวตรงก็เข้านะคะ ตัวกลับก็เข้านะคะ พี่น้อง ถ้าจ่อไปอีกนิดนึงก็เข้าล่างปกตินะคะ ส่วน วี ไอ พี นะคะ พี่น้อง วี ไอ พี ก็เข้านะคะ วี ไอ พี ก็เข้า ที่ ตัวกันนะคะ วี ไอ พี ก็เข้า ศูนย์เจ็ดนะคะ เต็มๆเลยเนาะพี่น้องเนาะก็น่าประทับใจอยู่นะคะ ส่วนสี่สามนะคะวันนี้เนาะสี่สามดูสิพี่น้อง ถ้าถ้าเจาะห้าเจาะสี่มาหมดเลยเนาะพี่น้องเนาะดู ถ้าเจาะ ถ้าเจาะสี่เจาะห้าเจาะเจ็ดเจาะศูนย์เนาะมาหมดเลยจ้ะพี่น้อง นะคะ ขอบคุณก็ผลงานวันนี้ก็โอเคอยู่นะคะพี่น้องเนาะ เรามาตามต่อของวันที่สิบเจ็ดต่อเลยนะคะพี่น้อง ก็โอเคอยู่นะคะ เราไปตามต่อของวันที่สิบเจ็ดในแนวทาง ฮานอยกันนะคะ วันที่สิบเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะมองเห็นไหมเนาะ ถ้าพี่น้องที่มองไม่เห็นก็สามารถแคปหน้าจอไว้ได้นะคะแล้วก็เอาไปขยายเอาเนาะพี่น้องเนาะ วันที่สิบเจ็ดนะคะ เดือนสอง หกสี่นะคะพี่น้อง แนวทางนะคะแนวทาง แนวทางนะคะฮานอยเนาะพี่น้องเนาะ ฮานอยสามนอยนะคะ ทุกแนวทางก็ อาจจะมีเข้าแล้วก็มีหลุดเนาะพี่น้องเนาะเป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขนะคะอาจจะมีเข้าแล้วก็มีหลุดเนาะ เป็นเรื่องปกติธรรมดานะคะอาจจะมีเข้าแล้วก็มีหลุดเนาะพี่น้องเนาะ บางทีก็อาจจะเจาะเข้าบางทีก็ เข้าทั้งบนทั้งล่างบางทีก็อาจจะเป็นตัวกลับก็ได้นะคะเราก็ไม่สามารถรู้ได้เนาะพี่น้องเนาะ เด่นๆเลยนะคะในแนวทางฮานอยเนาะ เด่นขอเป็นแปดเนาะพี่น้องเนาะ ตามล่าแปดกันดีกว่าเนาะ แปดกับศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าไม่เข้าก็อาจจะหลุดเลยเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องไว้ล่วงหน้าก่อนเลยนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะพี่น้อง แป๊บหนึ่งนะคะ ห้านี่อาจจะมาอีกเนาะพี่น้องเนาะ เก้านะคะ สี่แล้วก็สองเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าพี่น้องไม่ชอบตัวที่เพียรจับให้ก็พี่น้องก็เอาไปไปไปเจาะได้เนาะพี่น้องเนาะไปจับเอาได้เนาะพี่น้องเนาะ เด่นนะคะพี่น้อง ตัวหนังสือไม่สวยนะคะแต่ให้หวยแม่นเนาะพี่น้องเนาะ เห็น แปดกับ เอ้าทำไมเพียรเขียนตัวนี้ล่ะพี่น้อง เอาอีกแล้ว เด่นแปดเนาะพี่น้องเนาะ แปดกับศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ แปดหนึ่งนะคะพี่น้องก็อย่าลืมไปกลับด้วยนะคะพี่น้อง แปดสองนะคะแปด สามนะคะบางทีก็อาจจะจะเจาะไม่ถึงนะคะ พี่น้องก็ ไม่ชอบตัวที่เพียรจับให้ก็ไปจับได้นะคะ แปดสี่นะคะ แปดห้านะคะแล้วก็แปดหกเนาะ พี่น้องก็ไปต่อถ้าไม่ชอบเพียงตัวนี้พี่น้องก็ไปต่อแปดเจ็ดก็ได้นะคะ ตัวเลขก็เป็นแค่สูตรคำนวณเนาะพี่น้อง ศูนย์ศูนย์นะคะพี่น้อง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สองนะคะ ศูนย์สามนะคะ ศูนย์สี่และศูนย์ห้านะคะ พี่น้องก็ไปรูดได้เลยนะคะพี่น้อง กันห้ากับเก้านะคะ ห้าศูนย์นะคะ ศูนย์ห้าก็มีแล้วเนาะแต่ไม่เป็นไรเนาะ ห้าหนึ่งนะคะ ห้าสอง ห้าสี่นะคะพี่น้องกระโดดข้ามอีกแล้วหรือเปล่าไม่รู้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ชมเพื่อเป็นกำลังใจให้เพียรด้วยนะคะ ห้าหกแล้วก็ห้าแปดเนาะพี่น้องเนาะ เก้าศูนย์นะคะ เก้าหนึ่งเนาะ เก้าสองนะคะ เก้าสี่นะคะเก้าหก และเก้าแปดนะคะ จะมาเบิ้ลอีกหรือเปล่าไม่รู้เนาะพี่น้องเนาะ ลงนะคะ ลงศูนย์แปดนะคะ แปดสี่นะคะพี่น้อง เอ้าแปดสองสองสองครั้งไม่เป็นไรเนาะพี่น้องเนาะ หรือจะมาแปดสองเนาะพี่น้อง สี่สองนะคะ แปดเจ็ดนะคะพี่น้อง ทุกแนวทางจะต้องไปกลับด้วยนะคะเน้นไปที่บนล่างนะคะ เน้นบนล่างนะคะพี่น้อง และอย่าลืมไปกลับนะคะ อย่าลืมซื้อไปกลับนะคะเผื่อที่จะไม่พลาดนะคะ แล้วก็ขอให้พี่น้องเนาะเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะพี่น้องเนาะ ถูกหวยแล้วก็อย่าลืมแบ่งเงินไปต่อยอดนะคะเอาไปทำบุญนะคะ ต่อยอดเพื่อจะได้ถูกเรื่อยๆนะคะพี่น้อง อย่าลืมไปกลับนะคะพี่น้อง เด่นแปดกับเด่นศูนย์นะคะ ตัวที่เพียรชอบเนาะพี่น้องเนาะ ยังไม่ได้เน้นให้เลยเนาะพี่น้องเนาะตัวที่เน้นให้หมายถึงว่าตัวที่เพียรชอบเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าพี่น้องไม่ชอบตัวที่เพียรเน้นให้ก็ไม่เป็นไรนะคะไปเลือกเอาได้เนาะ ศูนย์สองนะคะ แปดสองนะคะแล้วก็แปดสี่เนาะพี่น้องเนาะ เก้าสองก็ชอบพี่น้อง เพียรยังไม่ได้เอาห้ากับเก้ามารวมกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องก็เอาไปเอามารวมกันได้นะคะ ขอลงไว้หน่อยก็ดีเนาะ ขอลงในตัวลงเนาะพี่น้องเนาะเก้าห้าเนาะ เก้าแปดนะคะ เอาแปดสี่สองทีพี่น้องหรือจะออกแปดสี่เนาะพี่น้อง เก้าห้านะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดแปดคู่แปดชุดนะคะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะคะแคปไว้หน้าจอไว้ได้นะคะขอให้พี่น้องเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะคะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะพี่น้อง สวัสดีนะคะ